ปมเดือดชายแดนไทยกัมพูชา ทีมข่าวสืบจากข่าว เปิดโปงเครือข่ายลับป้ารัตน์ เป็นคนสั่งการเกณฑ์ชาวเขมรบุกเข้ารื้อลวดหนามฝั่งไทย เพื่อปูทางฮุบที่ดินขายนายทุน ปมนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่สะเทือนถึงอธิปไตย เมื่อวานก่อน ชายแดนบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่น กลายเป็นสมรภูมิร้อน เมื่อทหารกัมพูชา เกณฑ์ชาวเขมรเข้ารื้อลวดหนามที่กองทัพไทยขึงไว้ โดยอ้างว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของพวกตน แต่ความจริงกลับพลิก 27 สิงหาคม 2568 แหล่งข่าวในพื้นที่เผยกับสืบจากข่าวว่า จุดวางลวดหนามยังอยู่ในเขตไทย และยังไม่ถึงหลักเขตแดนไทยกัมพูชาที่แท้จริง หลักเขต 46-47 ด้วยซ้ำ เบื้องหลังผู้สั่งการไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือเจ๊รัตน์หรือป้ารัตน์ นางสุรัตน์สาวใหญ่ชาวไทย ที่มีสายสัมพันธ์ลึกกับกำนันลี ผู้นำท้องถิ่นฝั่งกัมพูชา ซึ่งถูกกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เผยว่าเป็นคนของฮุนเซนโดยตรง ลูกชายสองคนของป้ารัตน์ ซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของกำนันลี ถูกระบุว่าเป็นแกนหลักในการปลุกปั่นชาวเขมรให้กล้าฮือเข้ารื้อลวดหนาม โดยเชื่อมั่นว่าทหารไทยไม่มีทางกล้าลั่นไก ขณะที่คนไทยในพื้นที่ที่เคลื่อนไหวทวงแผ่นดิน กลับถูกข่มขู่ให้เงียบเสียง สงกรานต์ที่ผ่านมาป้ารัตน์เพิ่งจัดงานบวชลูกชายอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดโคกสูง จ้างมหรสพขบวนแห่นาคสุดอลังการ แสดงอำนาจบารมีแบบไม่เกรงใจใคร นอกจากนี้แหล่งข่าวยังเปิดเผยว่าป้ารัตน์เป็นผู้จัดเก็บผลประโยชน์ ทั้งค่าคุ้มครอง และค่าผ่านสินค้าเข้าออกด่านหนองจาน ดูแลทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา บ้านของเธอตั้งอยู่หน้าด่าน จนไม่มีใครกล้าหือ เพราะอิทธิพลกำนันลีที่คุมพื้นที่เขตโอบาเยือน แหล่งข่าวยืนยันว่าแผนลับเบื้องหลัง คือการรวบรวมที่ดินชายแดนไว้ขายให้ทุนใหญ่ เดิมทีตั้งใจขายให้คุณหญิงประภา นักธุรกิจบ่อนคาสิโนปอยเปต เพื่อขยายบ่อนเข้ามายังพื้นที่โนนหมากมุ่นโอบาเยือน แต่โครงการสะดุดหลังเธอเสียชีวิต จนล่าสุด เริ่มมีสัญญาณว่ากำลังจะขายต่อให้กลุ่มทุนจีน เสียงสะท้อนจากผู้นำท้องถิ่นระบุว่าหากต้องการให้ความขัดแย้งนี้ยุติลง ต้องจัดการป้ารัตน์ให้พ้นพื้นที่ เพราะเธอคือผู้ควบคุมเครือข่ายผลประโยชน์ที่กำลังเล่นเกมฮุบแผ่นดินชายแดน ล่าสุดสาวกัมพูชาหัวใจไทยออกมาเปิดโปงเพิ่มเติมว่า ทั้งกำนันลีและป้ารัตน์วางแผนยึดที่ดินบ้านหนองจาน เพื่อปูทางขายต่อทุนจีน จุดชนวนความขัดแย้งระอุที่สั่นสะเทือนทั้งพรมแดนไทยกัมพูชา สืบจากข่าวรายงาน
คนที่เขาไม่รู้
ครับ
ชาวบ้านคนเขมรที่เขาไม่รู้แต่ไม่ใช่ว่าทางชาวบ้านคนเขมร บางส่วนทุกส่วนนะจะออกโฉนดที่ดินได้
ครับ
ออกไม่ได้
อืม
แค่แอบไปซื้อขายกันแค่ในฐานะตัวเองเป็นกำนัน
ครับ
ในฐานะที่ตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ในการอพยพซึ่งตัวเองไม่ได้อพยพในช่องหนองจานก็จริงแต่ พยายามช่วยเหลือประเทศไทยเยอะมากไม่ว่าคนเขมรไปโดนจับอยู่ที่นู่นออกของเถื่อนทุกอย่างเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือจากคุกออกมาหลายท่านมากนะคะเพราะนั้นไม่มีใครปราบสองคนผัวเมียนี้ได้ เหิมเกริมมากเกินไปยึดที่ดินของคนไทยทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยคือความเป็นจริง
ครับ
แล้วกำนันลีอ่ะชื่อจริงเขาชื่อโตสริน นะคะตอนอดีตเขาเป็นทหารเป็นสนปตกเก่าอยู่ที่นี่ประจำการอยู่ที่นี่ณปัจจุบันสมัครตัวเองให้มาเป็นกำนันเพื่อที่จะจัดการขายที่ดินเมื่ออดีตที่ปอยเปตทำ แล้วเขา ได้ร่ำรวยจากการซื้อแอบซื้อขายที่ดินให้กับนักลงทุนคนจีนที่มาซื้อที่จะขยายเมืองจากปอยเปตมาที่หนองจานและตรงหลักเขต 43 ที่จะเปิดจุดผ่อนปลน
อืม
ชั่วคราวบ้านโนนหมกมุ่น
ครับ
เพื่อต้องการที่จะขยายเมือง ดังนั้นเขาในฐานะที่เขาเป็นกำนันเนี่ย เขาก็มีความสามารถในการที่จะบอกขายซื้อดินให้กับใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่มาเนี่ยเขาก็จ้างมาวันแรก เขาเป็นคนจ้างมาแต่ตอนหลังมาคือกลายเป็นว่า เขาโจมตีประเทศไทยว่าทำไมปล่อยให้ ทหารไทยระดมคนไทยมาด่าพวกมัน
อืม
พวกเขมรในฐานะที่หนูเป็นคนเขมรคนไทยไม่เคย ทหารไทยไม่มีเจตนาแบบนี้แต่สิ่งที่มาทั้งหมดเนี่ยหนูมาด้วยจิตใจถึงแม้ตัวเองจะเป็นเชื้อชาติกัมพูชาแต่ขอพูดตามความเป็นจริงว่า
ครับ
สิ่งที่หนูพูดหนูคิดว่านายทุกคนรู้จักหนูดีว่าหนูให้การเนี่ยคือเรื่องจริงทุกอย่าง
ครับ
หนูต้องการให้ไม่ให้คนเขมรเอาไปพูดว่าเฮ้ย กองกำลังเนี่ยไประดมคนมาได้ขนาดนี้เพื่อที่จะโจมตีประเทศเล็กๆของเขานั่นคือคำพูดของที่ ยูทูบเบอร์ที่เขาเอาไปจำหน่ายในทางที่ลบกับทหารไทย
ครับ
ซึ่งหนูเป็นตัวแทนในการที่จะมาพูดแทนในฐานะที่ตัวเองเป็นคนกัมพูชาเนี่ย ไม่ยอมให้เขามาพูดตำหนิทหารไทยแม้แต่นิดน้อยเพราะสมัยที่คุณอพยพมาอยู่ที่นี่คุณได้ข้าวได้น้ำจาก กษัตริย์ไทย
ครับ
เป็นคนให้คุณมาพักพิงอยู่ที่นี่แต่ไม่ได้ให้คุณมายึดที่ดินของชาวบ้านที่เขามีโฉนดหรือไม่มีอะไรเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าไปทำกินมาประมาณ40กว่าปีนะมันไม่ใช่แค่40ปีนะหนูอพยพมาหนูเห็นในเหตุการณ์ทั้งหมด
ครับ
หนูพยายามช่วยเหลือ ทุกประเด็นหนูพยายามเข้ามาแต่ มันมีสิ่งที่ มันที่เราพูดไม่ได้นะคือ ผลักดันเราออกเพราะว่ารู้ความลึกของเขาเยอะเกินไป
คือความจริงที่เราทราบคือเขตแดน
มันจะอันตราย
แสดงว่าเจตนา
ทั้งหมดเป็นของไทย
เจตนาคือเรารู้ที่นี่เป็นของประเทศไทย
ครับ
ใช่ที่นี่ของประเทศไทยแต่เขาพยายามเอาแมคโครไปทำลายหลักเขต
อืม
กำนันลีนี่แหละใช่ชื่อโตสรินนี่แหละเป็นคนจัดการและก็เอาที่ทำกินทำกับผัวกับเมียคือเจรัตเนี่ยเจ้าของโกดังอยู่ที่เนี่ยหนองจานเนี่ย นี่แหละสองคนผัวเมียนะและเขามาพูดไฟหลังที่เขาสัมภาษณ์ลูกเลี้ยงเขาว่าที่ดินเนี่ยแม่เขาเป็นคนให้หน่วยงานมาเก็บกู้ระเบิดเป็นไปไม่ได้คุณไม่สามารถเก็บกู้ระเบิดระหว่างประเทศได้คุณเป็นแค่ ชาวบ้านธรรมดาต่อให้คุณเป็นแค่กำนันคุณก็ทำไม่ได้ขอให้คุณจะทำอะไรคุณต้องมีดิกรมแผนที่ทหารเขาจะมีไว้ทำอะไร กองทัพทั้งสองประเทศมีไว้ทำอะไรคุณน่ะพยายามที่จะโกงที่ดินของคนไทยทั้งหมดที่อยู่ในหนองจานจนถึง หนูไม่รู้ว่าทั้งหมดมันกี่ไร่แต่หนูรู้ว่าเขาครอบครองแล้วตอนนี้เขาบางส่วนที่มันอยู่ในฝั่งนู้นเขาก็ไปหลอกขายให้กับนักลงทุนที่เป็นคนจีนณตอนนี้คนจีนก็โดนหักหลังหมดแล้ว โดนเขมรหักหลังจนหมดจนกระทั่งไม่เข้ามาช่วยเหลือในการบริจาคทางหมายเลข5เนี่ยคือคนจีนมาช่วยณตอนนี้คือคนจีนไม่เอาแล้วไม่ช่วยเหลือฮุนเซนแล้วเพราะว่าฮุนเซนกบฏ โรงงานน้ำตาลมิตรผลนะโดนไปเท่าไหร่ มันชิ่งเอาหมดเลยมันโกงไปหมดเลย
แสดงว่าปัญหาตอนนี้ก็คือว่าอยู่ที่สองผัวเมียก็คือนายลี
ใช่ กำนันลีชื่อโตสริน
ซึ่งกำลังรวบรวมที่ดินใช่ไหมครับตรงส่วนนี้
ใช่เป็นคนยึดที่ดินทั้งหมดใช่ไม่ใช่หน่วยอื่นเขาเนี่ยเป็นคนแอบขายให้คนนู้นคนนี้ซึ่งคนที่มา
คนยึดทั้งหมด
ออกมาประท้วงอ่ะฝั่งเขมรอ่ะบางส่วนอ่ะวันแรกคือเขาเป็นคนจ้าง สองผัวเมียเนี่ยเป็นคนจ้างแต่ตอนหลังมายูทูบเบอร์เห็นเหมือนประมาณว่าทางประเทศไทยเซียมอ่ะเขาพูดคำว่าเซียมกำลังรังแกเขาเขาเป็นประเทศเล็กๆเพื่อต้องการออกมาชุมนุมโดยใช้ คนท้องเด็กเล็กเด็กแดงเพื่อมาชุมนุมเพื่อให้โลกเห็นภาพว่าคนไทยทหารไทยรังแกเขานี่คือความระยำของคนเขมรนี่ในฐานะเราเป็นคนเขมรเราเห็นความคิดเขาอ่ะคือมันชั่วร้าย เขามาอาศัยแผ่นดินเราทำมาหากิน 90% นะคะแต่ในวันนี้คุณจะมาพูดว่าคุณจะไม่ซื้อของประเทศไทยคุณจะไม่ใช้ประเทศถ้าอย่างนั้นอ่ะให้มึงพังประเทศไอ้บ้านของฮุนเซนได้ไหมปูนที่มึงสร้างอยู่รั้วที่มึงสร้างอยู่ของฮุนเซนอ่ะมึงช่วยกันไปเผาได้ไหม
ทีนี้การที่พี่มาตรงเนี้ยเพื่อที่ต้องการเป็น
ก็ของคนไทยเหมือนกัน
คนกลางในการสื่อสารว่าไทยเนี่ยเขาไม่ได้เกณฑ์กันมาเหมือนพวกคุณนะเขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาเพื่อปกป้องจริง
ช่วย ห นูมากับคนไทยนะหนูมาเสริม
ๆ
เอาความชั่วของฝ่ายนู้นที่เขาไม่สามารถร้องสมองพี่ได้เพราะพี่เป็นคนรักประเทศไทยเรามีทายาทอยู่เมืองไทยเรามีบ้านอยู่ประเทศไทยนะคะเพราะนั้นเราที่เรามาวันนี้เราแสดงให้ฝั่งนู้นอ่ะ เราจะส่งภาพทั้งหมดไปให้ทาง ทางฝรั่งเศส เพราะเขมรบางส่วนที่อยู่ที่นั่นก็เยอะอย่าคิดว่าเราอ่ะไม่มีทายาทไม่มีญาติอยู่ที่นั่นถูกไหมเราก็ต้องการเอาคลิปของเราในการพูดวันนี้ส่งให้สมรังสีที่อยู่ฝรั่งเศสตอนนี้ให้เขาดูเหมือนกันใช่ไหม
โอเค ส่วนตัวพี่รู้จักกำนันลีไหมส่วนตัวพี่รู้จักนางรัฐไหม
รู้จักค่ะเขาชั่วมาก
ตอนนี้ในเมื่อทหารไทยกำลังจะผลักดันทุกสิ่งอย่างให้เอาดินแดนกลับมาตอนนี้ กำนันลีกับนางรัฐเป็นยังไงบ้างจะดำเนินการไงต่อไป
เขาตอนนี้เขาเก็บข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ส่งหากันอยู่ตลอด
อ่า
ไม่ใช่ทางพวกเราที่มาทั้งหมดนี้ในการส่งให้ฝั่งนู้นเจ๊รัตอ่ะนั่งส่งอยู่ฝั่งนู้น
อ่า
เนี่ยนั่งส่งอยู่เขาอ่ะ
อ่า
นั่งส่งไปหาฝั่งนู้นแต่ พี่เชื่ออยู่อย่างหนึ่งนะ เขาไม่สามารถทำอะไรที่ประเทศเราไทยเราได้และเราเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าแผ่นดินไทยเป็นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ชาวบ้านคนไทยมีปัญหามาหลายปีเนี่ยนะ ก็ต้องขอบคุณแทนประชาชนคนไทยที่มีผลกระทบต่อแผ่นดินตัวเองและ ไม่สามารถเข้าไปทำกินได้ก็อยากจะบอก ผู้ว่าฝั่งนู้นและ รัฐบาลของฮุนเซนฮุนมานาตเนี่ยให้รับ รู้ตัวเขารู้ดีว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่ของเขมรเขารู้
ยืนยันว่าที่พี่พูดทุกอย่างเนี่ยเพื่อช่วยเหลือประเทศไทย
1,000,000%
เรามีอะไรเป็นสิ่งที่ยืนยันไหมเราได้พูดกับชี้แจงกับทางการไทยทางทหารไทยไหม
ก็อยากให้ทาง หน่วยงานของความมั่นคงและมหาดไทยที่อยู่ในที่นั่น เขาย่อมรู้ข้อมูลตรงกับพี่อย่างแน่นอน1,000,000%ไม่เชื่อ
แล้วส่วนตัวเราแล้วเรามาเปิดเผยแบบนี้เราเป็นห่วงความปลอดภัยตัวเราเองไหม
ไม่กลัวเพราะเขาเคยหมิ่นประมาทจะมาฆ่านี่หลายครั้งแล้วกับนันลีเนี่ยตอนที่แฟนยังไม่เสียชีวิต เขาเคยเอาคนมาจะฆาตกรรมจะมายิงเราแต่พอแฟนเป็นตำรวจโทรกลับไปหาแกแกบอกผมไม่ได้พูดเรานับถือกันเราไม่เคยทำแบบนั้นนี่คือกำนันลีประมาทจะยิงนี่มาหลายครั้งแล้ว
ตอนนี้แสดงว่าพี่คือไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
ไม่เคยไปไม่ได้กลัวนะ ก็ไปก็คือไปเจอเขาแอบขายที่ดินเนี่ยแหละไปเจอบ่อยมากแล้วเราก็ไปเห็นคนไทยที่กำลังซื้อขายที่ดินอยู่กับพวกเขาเราก็ไปสะกิด แล้วบอกอย่าเลยเชื่อเถอะจะอยู่ประเทศไทยจะอดกินไม่มีกินอย่างน้อยตายอยู่ประเทศไทยก็ยังดีนะไม่เคยพาให้คนไทยไปจมล่มจมอยู่กับกำนันลีเราเห็นตลอดในกำลังล่างซื้อขายที่ดินกันนะ
อะไร
แล้วอยู่ในเหตุการณ์
คือสิ่งที่พี่เชื่อมั่นว่ากระบวนการทั้งหมดในการยึดที่ดินของประเทศไทยเนี่ยเพื่อที่จะนำไปขายให้กับกลุ่มทุนมาสร้างคาสิโนพี่มีหลักฐานอะไรตรงนี้มายืนยันไหม
เราคิดว่าในการสืบเสาะให้ทางทหารความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่เนี้ยย่อมรู้ข้อมูลจากที่พี่ดาวเนี่ยนางสาวดาราเรียนเนี่ยพูดคือความจริงไหมถ้าไม่ใช่ความจริงเรายินดีให้ทุกหน่วยงานจับเราได้เลยเรายินดีที่เรามาคือบริสุทธิ์ใจในการช่วยชาติประเทศไทยเราไม่ทรยศ